I'm a Faraday girl no pretty what a pass but 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของวง High Key นะครับนั่นก็คือในตอนนี้นั้นเนี่ยมีข่าวช็อกวงการออกมา หลังจากที่เดบิวต์มาได้ไม่นานนะครับสำหรับวง High Key ที่มีหนึ่งใน member เป็นสาวชาวไทยนั่นก็คือลูกหนังหรือว่าศีตลานั่นเองนะครับในวันนี้นั้นเนี่ยทางค่ายต้นสังกัดของ High-Key ได้มีการประกาศออกมานะครับว่าศีตลาสมาชิกจาก High-Key นั้นได้มีการประกาศออกจากวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางค่าย GLG นะครับค่ายต้นสังกัดของ High-Key ได้มีการออกมาประกาศให้แฟนๆนั้นได้รับทราบกันว่าศีตลานั้นจะได้มีการถอนตัวออกจากทีม เนื่องจากเหตุผลส่วนตัวของเธอนะครับโดยทางต้นสังกัดหรือว่า GLG นั้นได้อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ว่าการถอนตัวออกจากทีมครั้งนี้ของศีตลาเกิดขึ้นระหว่างทางศีตลาและก็ทางค่ายได้มีการพูดคุยกันมาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้ และก็ได้ข้อสรุปของการพูดคุยกันนี้นะครับว่าหลังจากนี้ไปศีตลาจะตัดสินใจออกจากทีม แล้วก็ออกจากวง High-Key ไป นอกจากนั้นเนี่ยทางค่ายก็ยังได้บอกต่อนะครับว่าอยากจะขอโทษที่ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกกังวลกับข่าวที่ค่อนข้างกระทันหันแบบนี้ และก็ขอให้แฟนๆที่ติดตามศีตลารวมไปถึง High-Key มาตั้งแต่เดบิวต์นั้น ติดตามผลงานต่อไปของศีตลาหลังจากที่ออกจากทีมไปแล้วด้วย นี่ก็เป็นคำแถลงการนะครับจากทางค่าย GLG ที่ออกมาบอกให้แฟนๆนั้นได้รับทราบกัน เนื่องจากว่าในตอนนี้นะครับข่าวนั้นค่อนข้างมีคนให้ความสนใจกันเลย และก็สำหรับศีตลานั้นตั้งแต่ประกาศเดบิวต์ออกมาเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็มีข่าวต่างๆออกมามากมายนะครับกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของเธอ มีทั้งแฟนๆนะครับที่สนับสนุนแล้วก็มีคนเนี่ยที่ไม่เห็นด้วยกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของศีตลาอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้การเดบิวต์ของศีตลาในวง High-Key นั้นเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงและหลายๆคนนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจแถมยังมีการออกมาคัดค้านด้วยเช่นกัน และในตอนนี้นะครับศีตลาก็ได้มีการประกาศออกจาก High-Key เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเลย หลังจากนี้ไปนะครับ High-Key ก็จะเดินหน้าทำกิจกรรมโปรโมทด้วยสมาชิก 3 คนที่เหลือ และหลังจากที่ประกาศนี้ออกมานะครับก็มีคนเนี่ยพูดถึงสาวๆ High-Key กันมากมายเลยทั้งใน Twitter นะครับรวมไปถึงสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook แล้วก็ Instagram นะครับใน Twitter นะครับติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับ #HighKey นะครับรวมไปถึง #SITALA ด้วยแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับหลายๆคนเลยก็ออกมาบอกว่าการที่จะต้องออกจากวงนี้ก็คือสิ่งที่ศีตลานั้นจะต้องยอมรับแล้วก็จะต้องพบเจอแน่นอน ตั้งแต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาในตอนแรกจนมาถึงตอนนี้นะครับและก็ยังมีแฟนๆที่บอกว่าถ้าในอนาคตต่อไป มันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว ดังนั้นการที่ตัดสินใจออกมาจากวงแบบนี้ก็จะเป็นผลดีที่เกิดขึ้นกับวงและก็เพื่อนร่วมวง หลังจากนี้ไปศีตลานั้นก็ควรที่จะเดินในทางที่ตัวเองนั้นอยากเดิน ไม่ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีหรือว่ากลับมาที่ประเทศไทย ถ้าที่ไหนมันใช่สำหรับที่ของเรานะครับมันก็จะเป็นที่ของเรา นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆอีกหลายหลายคนเลยนะครับที่ออกมาพูดถึงการเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ รวมไปถึงอวยพรให้ทั้ง 3 สาวที่เหลือในวง High Key นะครับประสบความสำเร็จต่อไป หลังจากนี้จะมีการ comeback ของ High Key สำหรับ member 3 คนปล่อยออกมาอีกไหมเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทางค่ายจะมีการจัดการยังไงต่อไป รวมไปถึงการเดินทางของศีตลานะครับว่าจะเลือกเดินทางต่อในวงการบันเทิงเกาหลี หรือว่าจะกลับมาที่ประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่ติดตาม High Key มาตั้งแต่แรกนะครับก็น่าจะพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับกับการเดบิวต์ของ High Key หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปมีความคิดเห็นยังไงสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแต่เราก็ขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพสุภาพ และสำหรับในคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการ K-pop ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาฟังแล้วก็มาเมาส์มอยกันสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ